อั๊วคนพากย์ ทำไมอั๊วไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวที่อั๊วเลี้ยงไป แล้วอั๊วจะบอกว่าจะมารีวิวตุ่มตุ้มให้อั๊ว เดี๋ยวนะ กูไปติดค่าก๋วยเตี๋ยวของมึงตอนไหน 1 วันก่อน โอ้ ก๋วยเตี๋ยวนี่มันแซ่บๆ จริงๆ คนพากย์ อั๊วคนพากย์ อั๊วคนพากย์ ทำไมคนพากย์ไม่ยอมรีวิวลูกของอั๊วล่ะ อ๋อ เรียกสั้นๆ นะ อย่าเสือก ลืม และที่เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดทุกๆ คนที่คนพากย์บอกว่าจะมารีวิวลูกของอั๊ว เดี๋ยวก่อน กูบอกว่ากูลืมนะจ๊ะ ทุกคนเห็นแอนิเมชันไหม กูบอกว่ากูลืม กูไม่ใช่บอกว่ากูจะมารีวิว แต่ก็ช่างเรื่องของอั๊วเถอะ อั๊วก็เข้าเกมแล้วเลือกตัวละครของอั๊วเรียบร้อยแล้ว อั๊วก็ต้องมารีวิวก่อน เดี๋ยวอั๊วจะจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ โอเค กูรีวิวก็ได้ ที่กูรีวิวเพราะว่ากูไม่มีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวนะ โดดเข้าแมปไปที่เรียบร้อยกับแมปบ้านธรรมดาธรรมดา โอ้โห บ้านนี้ก็ธรรมดาเกิน ออกแป๊บ ว้าย แมวมา แมว อย่าทำกู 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 ขอร้องเนี่ย อย่าทำกู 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 ใครก็ได้ช่วยกูที ช่วยด้วย
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
กูตามกูเป็นเจ้าหนี้เลยเนาะ อีสารยำ โอเค มันหนีไปแล้ว แต่เสือกมึงจ้างคนมาฆ่ากูไหมเนี่ย อั๊วไม่ได้เคยจ้างคนมาฆ่าใครนะ อั๊วสาบานต่อเมืองจีนก็ได้ว่าอั๊วไม่เคยจ้างใครมาฆ่าคนพากย์เลยนะ ยกเว้นคนพากย์ลืมรีวิวตุ่มตุ้ม อ้าว อีสารยำเนี่ย กูก็มารีวิวให้แล้วไง มึงจะไปใช้ค่าก๋วยเตี๋ยวให้กูไหม ใช้ค่ะ เดี๋ยวหนูเลือกที่ออกแป๊บ นี่ตุ่มตุ้ม คนพากย์ลืมรีวิว เดี๋ยวแม่จะมารีวิวให้ แดกไปก่อนน้ำยาเนี่ย อู้ ตุ่มตุ้มเอาน้ำยาของดีมาให้แม่นะ เดี๋ยวแม่จะพาตุ่มตุ้มไปกินขนม ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ขอหนีแป๊บ เมื่อกี้แม่เจอแมว ตุ่มตุ้มกลับมาก่อน กลับมาลูก กลับมาเรียบร้อย ที่จริงขอมีสาระนิดนึงนะ ตอนตุ่มตุ้มมันไม่ได้รับบาดเจ็บ ตุ่มตุ้มก็สามารถจะได้ลดคูลดาวน์สัก 20% เมื่อกี้กำลังมา 30 คนพากย์เลิกไร้สาระก่อน แต่มาบูลลี่แมวแป๊บ อยากกูเดินสวนกับแมวเป็นเพื่อนเลย แมวไล่กูแล้วจ้าบ้าไล่กูแล้วจ้าอย่าเสือกทำอะไรหน่อยดิ อย่าเสือกทำอะไรไม่ได้ค่ะอย่าเสือกไม่มี skill ใครก็ได้ช่วยกูที วะ โอเคทุกคนค่ะเต็มตัว กด1เพื่อเอาไว้อะไรให้กับอย่าเสือกนะคะกด1ไว้เลยค่ะ แล้วขอบคุณครับพี่สไปบ๊ายบายใครปิดประตู เปิดประตูแล้วก็ทำไงต่อดีวะถ้ากู งดภาคหลบไปค่ะเดี๋ยวหนูจะพูดเองเดี๋ยวอ้วขอรับจะแตกนมแป๊บ อู้อร่อยจังตุ่มตุ้มออกมาลูกมาเดี๋ยวไม่ขี้แป๊บ ตุ่มตุ้มเราต้องไปบูลลี่แมวนี่กินแมวแม่งตุ่มตุ้ม อู้ตุ่มตุ้มกูมึงอย่าทำลูกกูบาดเจ็บนะไอชิฟฟี่กูอุตส่าห์จ้างมาบูลลี่คนผ้าเมื่อกี้มึงแกพูดว่าอะไรนะ หนูไม่ได้พูดอะไรค่ะ เสื้อหนูเสื้ออ้วได้อ้วไม่ได้พูดอะไรสรุปคือมึงคนจีนจริงไหมเนี่ย ว่าคือคนจีนแน่นอนมารับประกัน โอเคแล้วก็ได้ช่วยอูดีด้วยว่าด้วยเฮลมีช่วย มวย สไลมิ่งปิดทางปิดทางปิดทาง แล้ว เราควรทำอะไรต่อดีนะ เมื่อเราก็นั่งเก้าอี้แบบนุ่มๆโดยไม่แบ่งใครเลย มึงจะอยากมานั่งไหมล่ะกูไม่อยากค่ะคนภาคไม่อยากเอาไอ้เหยียดเสือกไปนั่งเก้าอี้เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เหยียดเสือกมันเพิ่มหนี้กู ก็รู้ว่าแถวนี้นี่ถ้าเราติดหนี้ใครนี่บอกเลยว่าหนี้มันจะเพิ่มไป3 เท่า ใครปิดไฟเนี่ยใครก็ได้เปิดไฟหน่อยดิใครปิดไฟเนี่ย โอ้ยคนภาคไม่เชื่ออ้วเลยนะว่าอ้วจะไหว ไหวจริงนะเมื่อกี้เห็นดัฟฟี่มันทำอะไรมันรับๆล่อๆเนี่ยอ้ว <laughs> กูก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับเพื่อนมานี่เลยมาให้กูกินเอากูกินเก้าอี้ได้เหรอ ฮะ กินเก้าอี้ได้เลยเหรอกูเล่นไอ้หนูนี่ก็จะติดเม็ดเขียวอยู่แล้ว ดิฉันคือติดทักษะเขียวอยู่แล้วกูยังเพิ่งรู้ว่าไอ้นี้มันแดกเก้าอี้ได้ แต่กูควรทำอะไรต่อ เพื่อนเราน่าจะตายหาเหมือนเดิม แล้วถ้าคนมาสู้ๆสู้ๆสู้ๆกูก็งงอยู่คือ skill นี้ไว้ทำเหี้ยอะไร อัพติดตัวแป๊บเพราะติดตัวมันอาจจะมีประโยชน์มั้งแหละ มันแหละแล้วเมื่อกี้อะไรปิวไปวะ อ๋อลูกจะพยายามฮิวให้แม่นะแต่แม่เลือกเต็ม แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว ทัฟฟี่จะเอาลูกมาหาแม่เอง เคยปิดประตูเนี่ย โอเคมาแล้วสไลด์เม่ง <laughs> ว่าทัฟฟี่ว่าต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ว่าได้กลิ่นคนตายเนี่ยเช่นพวกเราเนี่ยแหละ จะระเบิดไหมจะระเบิดภายใน3 2 1ทำไมคนภาคไม่ดูเลยวะว่ามันจะระเบิดอะคนภาค อ้าวกูก็ไม่รู้ไง อัวมาแล้วอัวจะพยายาม ขัดให้สไลด์แม่ง อัวขอช้อปปิ้งแจกันมาจากเมืองจีนแป๊บแจกันเมืองจีนมันสวยก็เลยอยากให้ ซิฟฟี่ได้รับประทานอ่ะอย่าไม่โดน ตุ่มตุ้มฟื้นแล้วมานี่เลยตุ่มตุ้ม ไม่ขอคีหน่อย แม่จะพยายามไปบูลลี่แมวแมวทำร้ายเพื่อนกูแล้วแมวไปอะไรกับทัฟฟี่อัศวินเนี่ยติดหนี้กันหรือเปล่าเนี่ย มันติดหนี้กี่บาท ติดหนี้100เดี๋ยวหนูขอมันไปผูกเก้าอี้แป๊บ อ๋อ100 บาทถ้ามึงติดหนี้100,000นี่มึงไม่ฆ่ามันตายเหรอ มึงอย่ามาท้าข้าคนภาคเอาช่วยกูก่อน กล่องวิ่ง โอเคทุกคนเราต้องใจเย็นๆแล้วเราก็ต้องพยายามดันซีเขาด้วยใจเย็นๆนะคะทุกคนใจเย็นๆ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 แต่ คนภาคเขาไม่ใจกันเย็นๆกันแล้วแหละเขาจะไปตายหามาแล้ว โอเคไปตายหาแล้วหนึ่งไปแล้วบ๊ายบาย ทุกคนต้องฟังคำสอนของคนภาคดีๆนะคะ skill หนึ่งต้องมีประโยชน์ค่ะหมายถึง skill หนึ่งของว่าอย่าเสือกเนี่ย เรียกตุ่มตุ้มกลับมาแป๊บตุ่มตุ้มกลับมาลูกโอเคกินน้ำยาแซ่บๆครับพี่น้อง อ้วบันอ้วใจกาเลยไปแล้วอ้วจะมาทำลายกำแพง กำแพงนี่บอกเลยบางมากทุบสัก 2-3 ทีน่าจะแตกมั้ง แหละทำลายกำแพง ทำลายกำแพงเอเจลี่มึงช่วยกูทำหน่อยดิ โอ้กูจะรีกูสตัน ทำลายกำแพง วัดพอไหม ทำลายกำแพงอ้าวน้ำยาตัวใหญ่หมดว่าขอนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ความเห็นอ้วนนี่ของความเห็นของโจลี่ เดี๋ยวซื้อน้ำยาของมาแป๊บเดี๋ยวขอ ช่วยเพื่อนทำลายกำแพงแป๊บเดี๋ยวอ้วนจะไปวะ โอ้ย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  ชุบเตะขึ้นมาฮีโร่นี่มันไทยเกรงขึ้นมา โอเคอ้วกลับมาแล้ว อ้วขอรอคูดาวของตุ่มตุ้มแป๊บตุ่มตุ้มออกมาลูก เปลี่ยนน้ำยาให้แม่หน่อยเอาน้ำยาดีๆนะได้แล้วค่ะแต่ว้าว เมื่อกี้คุยถามอะไรแป๊บๆแต่แม่ดูไม่ทันไงลูกเปลี่ยนให้แม่เองรอบนึงก็ได้ไหม เจลลี่เคยคัดที่สวัสดีโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณ skill หนึ่งต้องมีประโยชน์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  ฟังคำสอนของภาคนะคะ skill หนึ่งของอียาเสือกนี่ต้องมีประโยชน์โอ้เลือกกับแพงเหลือนิดเดียวเองแต่ไม่ห่วงถูกบิยาเจคิเดียวพังไปแล้วเหรอ พังไปแล้วเหรอโอเคสนะ โอเคเอาเสียงอียาเสือกแล้วกัน โอเค ก็ ขอจบคลิปได้ประมาณนี้ว่าสบายใจแล้ว ภาคดีสุดก็เลยรีวิวลูกของวัวสักที